กตัญญู กตาเว ทิตัง นั่นมีมา ประจำโลกภัยผู้เธอยึดมันสำคัญไว้ดอกที่ใจ นาเป็นธรรมะบอกไว้ เป็นเครื่องอยู่ของโบสถ์โอดบ่ถึงทมบ่เต็มดังเพิ่นเทศนาเสีย นาเสวะคน ความดีนั้นท่านไผ่มี บ่ตกต่ำเนื้อเสียทำยังกะหักลงจะเลื่อนขึ้นดอกหงเฮืองนาเพิ่นว่าคนเฮานี้เกิดมา ต้องมีพ่อกับแม่ลูกคำมือ ท่านบ่มีพ่อแม่แท้สั่งสิได้เกิดมา นาคุณพ่อแม่มีล้นฟ้าหนักเลื่อนออกผู้ผ่านแล บ่อาจเอาหยังมา ขันสั่งสาเทียมได้ไผผู้ลืมคุณแก้วมารดาพ่อกับแม่ตกนรกเที่ยงแท้เข้านาว่าแน่นอนนาได้ รับความเดือดร้อนห่อนเฮงบ่มีหาย ตกอบายอเวจีแม่นบ่มียำแล้วมารดาแก้วมีคุณอานันต์อีกบ่อาจนับขันนันทวนคุณแก้วดอกแม่เคียง เออแม่นเสียวแผ่นฟ้าเป็นกระดาษห้องเขียน เอา เขาเป็นปากกาเขียนเขียนพระคุณเจ้าเอาหน้าที่ท่านนำสมุทโธ นกว่างใหญ่มาเป็นมือเขียดแต้มพระคุณเจ้ากะบอพร้อมนาคุณแม่หลายกะดอ คุณของพ่อก็คือกันเน อาตังอสงไขย นับบ่ไหวพระคุณทานหาประมาณบ่มีได้แนวใดใดบ่มีทอขอให้พวกลูกเต้าประคองไว้อย่าลบคุ น เอตั้งแต่มือเกิดผลคุณแม่ดูแล คอยถนอมบุตรตาอยู่สุวรรณแรงสมแดง นาคุณแม่ คอยเฝ้าถนอมเอา จนว่าจอยคุณพ่อแม่เลี้ยงตั้งแต่น้อยจนได้ขันใหญ่มา นา คุณแม่หาของปอนแต่ยังนอน อยู่ใน โอยังบ่หูเหตุแต่ขันนี้ให้ดอกแอว นา คุณแม่จมหัวขึ้น เหมือนตาดูพ่อยพี่โอ้ย คุณแม่วิไลเห็นขันยุงไว้บ่ให้ตอมแล คุณแม่หอมดมแก้มแนมดูโลกยังอ่อนคุณแม่ยำเข้าหมอคุณพ่อโจกเข้าป้อนยามห่อนได้พัดเวีย นนะนอกจากนี้ ขี้เหนียวได้เที่ยวบาย เหม็นปันใดกะฟุ้งไฟเช็ดถูให้ดูเกียง คนแม่อดสาเลี้ยงบุตรตาจนว่าใหญ่จนว่าได้ปากเป่าพระคุณเจ้า พ่อแม่สอน นาง สอนให้หาเทียนอื่นสอนให้ยืนสอนให้เดินสอนให้เอิ้นพ่อแม่สอนให้เอิ้นเฒ่าแก่เอิ้นพ่อแม่พี่น้องลุงป้าแม่ย่ายนะสอนให้เอิ้นน้องอายเอิ้นปู่ย่าตายายให้หูจักจับบายเวียกงานกันสร้างสอนให้ทางเลี้ยงลูกก็กาและก็ไก่หูจักน้อยจักใหญ่หูจักปากจักเบ้าพระคุณเจ้า พ่อแม่สอน นา กินบ่เป เป็นแม่กาปนนอนบ่เป็นแม่กากอมเพียงถนอมจนใหญ่กามาแล้วกะเล่าตอง นาพ่อแม่โส จนว่าเท่า ครอบว่าหายกินอยู่บ่โส ครอบสองเท่านั่นเป็นห่วง ลูกเป็นผัวเป็นพวงพ่อแม่เลี้ยงลำได้ให้เพียงกำดอกเกิงกัน นะ แม่กินข้าว มือลา ปาน จำเจวกับห้อยเกลือเดโน เหลือจากบทตาตนคำอิ่มเต็มจังเล่มกลาง หา สตางให้บทใส่หาอาจภัย ให้ลูกใจ อยากเป็นเจ้าเป็นนายเป็นตำรวจกวดมากับพระสู่หมู่ทหาร อยากเฮ็ดเวียกขันอยู่บ้านกับพาอ่านในทำนา อยากศึกษาเรียนมุ่นเป็นสังกลกันขาน นาอยากศึกษาเรียนรู้เป็นคุณครูเป็นแพทย์ใหญ่พ่อแม่ตามเมตตาขันหาให้คู่สู้นิ้ว นะเลี้ยงใหญ่แล้วพะลืมแม่ขันมันดาน หนีไปมีภรรยา ผัดเราลืมสองเท่าเอาเมีย แล้วผัดลืมคน ป่าปล่อยไปเอาผัวแล้วกะจ้อยลืมเท่าบ่เอาหา ยามเพิ่นทุกพุ่นนาจังเฝ้าแลนมาความ ให้ทอใดกะบ่พอ คันแลนมาเนอขอเรื่อยมีเงินทองแม่ปันให้ พอ แนวใดแม่ป่อนใส ลูกผู้น้อยผู้ใหญ่เที่ยวมาไทยอยู่บ่อันขอเบิดแล้วพระแดวมูลนาง โอ้ยผู้อยู่ไกลกะวนผู้อยู่ไกลกะวนมาขอแอวแต่แนวเดียว บ่มี ไผ สิมาเลี้ยว แม่ผู้เดียว พัดลืม จอย คอยแต่ทางสิมาขอเอามวนแต่น้ำแม่ ลูกคำเอ้ยพ่อแม่เฒ่าพ่อแม่แก่ให้ดูแล เพิ่นเด้อเท้าอย่าไล่ทิมแดง นา พ่อแม่ตนนั้นละนะหาม นา โลกคำ เอ้